โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาตัดรีวิวกระสอบขายาวลีวายของเด็กกันบ้างนะคะ ขายาวลีวายของเด็กกันบ้างนะคะ ซึ่งลูกค้าก็
บอยรีวายเพ
สอบถามกันเข้ามาเยอะว่ามีงานแบรนด์ของเด็กหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดรีวิวกันให้เลยนะคะ รายการนี้ Boy Levi Paint นะคะ กระสอบ หนึ่งร้อย ตัวนะคะ กระสอบ หนึ่งร้อย ตัว เรียกสั้นๆง่ายๆก็ ขายาว ลีวาย ของเด็กนะคะ ของเด็ก อ่ะ ใครที่ อยากได้แบรนด์นงแบรนด์เนมนะคะ แนะนำเลยจัดไป ส่วนใครรับกระสอบที่รีวิวก็เช่นเดิมค่ะ พี่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งปลายทางเพิ่มนะคะ รับกระสอบที่รีวิวเรารวมส่งไปเลยค่ะ แจ่มๆค่ะ โอเค ป้ายใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ สวย
เฮ้ย แต่บางตัวเราว่ามันไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่เอ่อ
ของเด็กอะเด็กวัยรุ่นน่ะ
เอ่อ เด็กโตก็ใส่ได้นะ นี่เลยนะคะ กระสอบ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ Boy Levi Paint นะคะ
ยี่สิบแปด เลย
กระสอบ หนึ่งร้อย ตัว ใครรับลูกที่รีวิว ใครรับลูกที่รีวิว รวม ค่าจะส่งให้ฟรีๆ ถ้าหากลูกที่รีวิวขายไปแล้วนะคะพี่ ลูกอื่นมี นะคะ ลูกอื่นมี แต่รายการนี้แจ้งก่อนเลยว่า มีเข้ามาไม่บ่อยนะคะ มีเข้ามาไม่บ่อย มีเข้ามาไม่เยอะนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยในกระสอบ เรามาดูงานกันเลยในกระสอบค่ะ
นะตัวนี้เอวยี่สิบหกนะ
จริงๆเราว่ามันไม่ใช่เด็กผู้ชายอย่างเดียวนะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ใช่
ผู้หญิงก็ใส่ได้
แล้วผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอ่ะ แล้วอยากจะใส่รีวายอ่ะ วัยรุ่นแบบ
Boy and Girl ครับ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่บอยอย่างเดียวนะเนี่ย
ประมาณเด็ก
โอเคเลยอ่ะ
เด็กประมาณกี่ขวบได้ไม่ใช่
นี่เหรอ
ประมาณสิบสิบขวบอ่ะ
เออ สิบขวบขึ้นไปอ่ะ
นี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะ
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิวนะคะกระสอบรีวิวได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิว
โดยเฉพาะ เหลือยี่สิบแปดความยาวยี่สิบแปด ไอ้นี่ของเด็กผู้หญิงเลยอย่างเงี้ย เอวต่ำนะ นะ
เออ เดฟเลยนะ
เดฟ
มัน มัน มันก็ไม่ใช่เด็กผู้หญิงอย่างเดียวนะ วัยรุ่นที่แบบ เนี่ย ผอมๆ หุ่นดีๆอ่ะ แล้วอยากจะใส่รีวายเอวเล็กๆอย่างเงี้ย
ได้
เออ แจ่มค่ะ แจ่ม ผ้ายืดขาเดฟด้วย เออ ขาเล็กขาเดฟด้วย
กระสอบไม่แพงนะตัวนี้สักเออเราขายอยู่สี่พันเก้าเนาะ
นี่ทรงนี้ทรงผู้ชาย
อืม
ก็ชายหญิงปนกันง่ายๆชายหญิงปนกันเลยในกระสอบอ่ะ เออชายหญิงปนกันเลย
อยู่ประมาณยี่สิบหกยี่สิบแปด
ถือว่าโอเค เอวเล็กสุดประมาณเท่าไหร่ยี่สิบหกไหม
ยี่สิบหก
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบสี่ก็มีเนี่ยประมาณยี่สิบสี่
เออยี่สิบสี่ก็มี
ยี่สิบหกเออยี่สิบหก
ราคาส่งกระสอบละเท่าไหร่นะคะพี่โก้
สี่พันเก้าร้อยบาท
สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นในกระสอบค่ะ
สี่สิบเก้าบาท
แต่ว่า
แต่รีวายทั้งหมดนะ
รีวายได้แบรนด์นะคะได้แบรนด์อ่าตัวนี้ทรงผู้ชายค่ะ
รีวายล้วนๆเนี่ยสวยเลยห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งเอวยี่สิบหก
เอวยี่สิบหกค่ะ สีเข้มดีนะ สีเข้มสีสวยดี
ห้าหนึ่งหนึ่งเยอะเลยนะห้าหนึ่งหนึ่ง นี่ก็ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง มันก็ได้พวกขาเล็กๆเนาะ
เอวยี่สิบเก้า
ได้พวกขาเล็กๆ เนี่ยตัวไหนที่มันเป็นเอ่อเอว
ของผู้หญิง
เอวยางสม็อกแบบเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันรูดออกได้นะพี่ มันรูดออกได้
ดีดีเส้น ดีดีเส้น by รีวาย นะ
เออ
ดำสวยเลย
ดำก็ดำจริงๆเลยนะ โอเคเลยอ่ะ อ่ะ กระสอบที่รีวิวได้ทุกตัวนะคะพี่ขา ได้ทุกตัวที่ขายรีวิวเลย ใครรับก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่มีลูกเล่นนะ
อุ้ยสวย
ตอกตอกหมุดตอกหมุด
เขาเรียกว่าอะไร งานตอกหมุดมะ เออ
ปักหมุด
แจ่มอ่ะ
รีวายเด็กนะของเด็ก
เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะคะพี่ขา สวยๆเลย
กระสอบนี้สวยสะอาดเลยนะผ้า
อืม
เข้มดิ
สีเข้ม ผ้าเรียบดี
เอวยี่สิบสี่อ่ะ
ผ้าเรียบดีแล้วก็ อุ้ยเข้มมากเลยอ่ะอุ้ยตัวนี้ตัวนี้เอวเท่าไหร่
ยี่สิบแปดเข้มมาก ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สีเข้มมาก สีเข้มมากเลย
ห้าหนึ่งหนึ่งเยอะเลย skinny อ่ะ
นี่พี่ดูสีดูงานได้นะ
กดปลายขาด้วย ปลายขาที่พับอยู่นะ
ดูสีดูงานได้เลยอ่ะ
เราดูเต็มๆงาน
เออ สวยสวยสวย อ่ะโชว์กันต่อค่ะ โชว์กันต่อ ไม่ค่อยมีนะพี่ ปูบอกก่อนเลย ไม่ค่อยมีนะ งานพวกนี้อ่ะ งานพวกนี้ท้องตลาดทั่วไปไม่ค่อยมีนะคะ
นี่นะสวยเลยนะ skinny skinny เด็กผู้หญิง
ขาเดฟมาก อืม อันนี้ผู้หญิง
เดฟ
อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ วัยรุ่นบางคนที่แบบเอวเล็กๆ ผอมๆอ่ะ ยังใส่ได้เลย เอวยี่สิบแปดอย่างเงี้ย
เอวยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่
กระบอก นี่เอว สามสอง
สามสองนี่สามสองนี่เป็นไอ้นี่เลยนะ
แต่ก็คงเด็กแหละ
เออแต่แต่ผู้คือเด็กเขาเรียกว่าอะไร
เจ็ด
ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ <laughs> ผู้ใหญ่ที่เอวเล็กอ่ะ ขาเดฟเยอะมากเลยอ่ะ skinny เดฟอ่ะตัวนี้ทรงผู้ชายนะคะ
เด็กผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงปนกันในกระสอบเดียว คุ้มค่าคุ้มราคา
สวยนะ ผ้าสวย ใครที่ขายพวกเสื้อผ้าเด็กอย่างเช่นเสื้อยืดเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถเอาไปขายแจมกันได้นะ ขายแจมกันได้ครับ ตัวยี่แปดตัวนี้สวยนะหูเบียม กระสอบหนึ่งร้อยตัวนะ นี่ดูขาเดฟ ทำสไตล์ขาดมาด้วยนะ เอวยี่สิบหกครับ ผ้าสะอาดนะครับ เอวยี่สิบเจ็ด เอวยี่สิบห้า ดีดีเส้นนะครับ by ลีวาย เป็นผ้ายืดนะ
โอ้ยตัวนี้สีเข้มจัง ขอขอ ขอโชว์ความเข้มของกางเกงหน่อยค่ะ
นี่
ขอความเข้มของกางเกงให้ลูกค้าดูหน่อย
ดีดีเส้น by ลีวาย
เออตัวนี้ก็ดีลิเซนนะคะ ก็ by รีวาย เนาะ
เจ็ด
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ได้ดู ดูงานนะคะ นี่ ดูสีค่ะ ดูสีดูงานนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งสลิม สลิมเยอะ เป็นสลิมฟิต
ทรงทรงสลิมมันก็เป็นขาเดฟขากระบอกเล็กไง
อาดิส
อืม ดูดิ ดูปลายขาดิ ดูก็รู้ว่ามันเดฟ
นี่ห้าหนึ่งศูนย์
อืม อืม
เป็นรีวายทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ
ตอนตั้งแต่ดูมายังไม่เจอยี่ห้ออื่นปน
อืม รีวายล้วนๆเลย
รีวายล้วนๆนะครับ
รีวายล้วนๆ ผู้หญิงผู้ชายปนกันในกระสอบค่ะ รีวายล้วนๆ ผู้หญิงผู้ชายปนกันในกระสอบ
เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย เด็กยี่สิบสี่
ขาเดฟ ขากระบอกเล็ก ขากระบอกตรง ผ้ายืดส่วนใหญ่ ผ้าไม่ยืดก็มีบ้าง ไม่เยอะ
ลูกค้าท่านใดที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วนะ อาจจะเอาไปขายแจมได้นะ เพราะราคาไม่แพง ราคาไม่สูงนะ ได้แบรนด์
ได้แบรนด์ได้ยี่ห้อค่ะ
มีมีโอเนวี่ปนมาตัวนึง วาย
อ่า ตัวนี้ทรงเด็กผู้ชายนะคะ เอาอันนี้ลงลงลงข้างล่างหน่อยค่ะพี่โก้
เฉลี่ยตัวละสี่สิบเก้าบาทนี่ถูกมาก นะ
ลงล่างหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นขากางเกงค่ะ
เฉลี่ยตัวสี่สิบเก้าบาทถูกมากนะ
คุ้มค่ะ คุ้มมาก
คุ้มมาก
ถูกมากค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ถูกมากๆเลยกับราคานี้นะคะ
ได้รีวายทั้งหมดเลย
ใช่ พี่ได้รีวายทั้งหมดเลย ผ้าสะอาดนะ ผ้าสะอาด
ผ้าสะอาดไหมครับไม่ไม่มีเปื้อนเลย
ไม่มีเปื้อนไม่มีเสีย
นี่มีสไตล์ patchwork
อ่า งาน patchwork นะคะ ทรงนี้ทรงผู้ชายนะ
patchwork
ทรงผู้ชาย
สี่สิบเก้าครับ เด็กวัยรุ่นเลยเนี่ย นี่มีเป็น
เอลสม็อก ขาจ้ำมะ
ขาจามจ็อกเกอร์นะ
อ่า โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ไม่ค่อยเห็น
แต่เป็นรีวายนะรีวาย
เอ่อ
เชือกยังอยู่ครบ เชือกยังอยู่ครบนะ น่ารักเลยสวยมาก
ป้ายใหญ่ด้วย นี่
เด็กๆใส่น่ารักนะกางเกงแบบนี้
ใช่ original จริง
รีวาย original
ๆ หายากด้วยค่ะ กระสอบแบบนี้ อืม ตัวนี้ก็เป็นขากระบอกนะคะ
ห้าศูนย์ห้าเขาบอก ตัวนี้สวยเลย
โอ้ยสีดำเข้มมาก
ห้าห้าศูนย์เข้มมาก
อืมขากระบอก
เหมือนผ้าใหม่เลย
เข้มมากเลย
เอวยี่สิบสามยี่สิบสี่
ใส่กับเสื้อยืดน่ารักนะ
เอวยี่สิบเจ็ดนะ สิบแปด
อืม ปลายขาส่วนใหญ่ก็เป็นปลายขาเดิมๆนะ
ไปขาเดิม
งานไม่มี ไม่มีตัดไม่มีแก้ ตูดไม่บางเป้าไม่ขาดค่ะพี่
ประมาณ เด็กปสาม ปสามขึ้นไปอ่ะเนี่ยประมาณ
อืม
ปสามปสี่ เด็กประถม
แล้วงานสวยสะอาดทุกตัวเลย
ถึงมต้นใส่ได้
โอเคเลยค่ะคุ้มมาก สี่สิบเก้า บาทในกระสอบค่ะพี่ ตกตัวละ สี่สิบเก้า บาทในกระสอบ
ผ้ายืด พินนี่ ผ้ายืด สีออกจะโทนเข้มนะเข้มกว่าทั้งหมดเลย เอวยี่สิบสี่
สียีน สียีนเข้มซะส่วนใหญ่ สีบลูสีฟอก
ห้าศูนย์สอง
แล้วก็สีดำน้อย
นี่ห้าหนึ่งหนึ่งเห็นไหมของผู้ชายนะตัวนี้
เอ้ยผ้าเฟดด้วยนะ ดูข้างหน้าซะก่อน
ผู้ชายนะ ดูกระเป๋าสวยมากเลย
อืม
กระเป๋าใหญ่อะ ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งมันจะเขียนสลิมตรงเนี้ยคำว่าสลิม
ค่ะ
ผ้ายีนยืด
ยีนยืดขาเดฟ
ห้าหนึ่งศูนย์ ผ้าฟอกมีตัวหนึ่งนะห้าศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง
อ่ะพี่โก้เอาลงอีกนิดนึงค่ะ กอง กองที่เราโชว์แล้วอะค่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
โอเค นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว โชว์ให้ลูกค้าดูกันเลย
งานสวยทุกตัวไม่มีตำหนิครับ
ค่ะ ขายได้ทุกตัว
ไม่มีตำหนิเลย
ขายได้ทุกตัวเลย
เป้าไม่ขาดอะไร ซิปครบ
ขาเดฟเยอะที่สำคัญ <laughs> ชอบตรงนี้แหละ
งานคือเหมือนงานเดสก์ท็อปทั้งหมดแหละ
ราคาถูก
ราคาถูกด้วย
สีสวยค่ะ อ่ะ ใครรับกระสอบที่ถ่ายรีวิวนะคะ ใครรับกระสอบที่ถ่ายรีวิว พี่ก็แคป รูปนี้ได้เลย
หนึ่งร้อยตัว
กระสอบ หนึ่งร้อย ตัวค่ะ กระสอบ หนึ่งร้อย ตัว สี่พันเก้าร้อย บาท ตกเฉลี่ยตัวละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นในกระสอบราคาถูกมาก หาไม่ได้แล้วค่ะพี่ค่ะ ราคานี้ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ปนกันในกระสอบนะคะ ปนกันในกระสอบ ใครรับลูกที่รีวิวก็รีบแคปเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่ากระสอบที่เราถ่ายคลิปรีวิว เรารวมค่าจัดส่งให้ลูกค้าฟรีๆค่ะ เรารวมค่าจัดส่งให้ลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ หากลูกนี้ขายไปแล้วนะคะ ลูกอื่นมีพร้อมส่ง แต่ที่สำคัญนะคะ งานตัวนี้มีเข้ามาไม่บ่อยค่ะพี่ขา งานตัวนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะคะ รีวายล้วนๆเลย รีวายล้วนๆเลย ทั้งกระสอบนะคะ มีเข้ามาไม่บ่อย ใครสนใจก็ แคปเข้ามาได้เลยนะคะ งานถือว่าโอเคมากเลยค่ะพี่ โอเค สวย คุ้มค่า คุ้มราคามากค่ะ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปรีวิวคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ